ส่งล่านายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดชัยนาทท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนักกิการนะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านประเมศศรีสุวรรณเดโชค่ะรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลชัย
เจ้าของร้านต้องแจ้งท่านก่อนครับ ว่าจะใช้ภาพท่านไปทำอะไร สมมติว่าจะโหลด ท่านต้องยินยอมเขาถึงจะเอาไปลงได้แต่ถ้าไม่ยินยอมท่านต้องบอกให้เขาลบและเขาต้องลบเช่นเดียวกัน
ชัยนาท ท่านฉลองสงล่า นายกสมาคมการส่งเสริมการท่องเที่ยวรับ ท่านพร้อมคณะ ในการเดินทางมามอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบภัย ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดีอีกครั้ง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสได้ต้อนรับท่านอีก
สำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้มอบถุงยังชีพมาให้ ก็ใน ช่วงที่น้ำลดของเรานะคะ เกี่ยวกับเรื่องว่า ในบ้านทำความสะอาดบ้านหวัดนะคะ มีความห่วงใยนะคะ ทุกท่านนะคะ ที่ประสบปัญหาอุทกภัยนะคะ แล้วก็
ไปกับผมทั้งวันที่อำเภอสัพยานะครับ ถือว่า เป็นผู้นำที่เห็นถึงความสำคัญในเรื่องความเดือดร้อนของพวกเรานะครับท่านผู้เราฟังมา108ประการคำเดียวที่เราจะใช้ได้คืออย่าโอนนะครับคำว่าอย่าโอน
เรียนเชิญท่านคำรณอินทร์ด้วยความเคารพค่ะเรียนเชิญค่ะ ถุงยังชีพในวันนี้นะคะจากกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยนะคะสำนักงานแล้วก็จัดสรรแบ่งปันไปให้กับในพื้นที่
รักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ที่ จังหวัดชัยนาท ผู้ใหญ่ใจดีของเราทุกท่านนะคะรองท่านรองธนายิ่งทวีลาภา
อนุชาฝากความห่วงใยมาด้วยนะคะ
อดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดชัยนาทท่านนายกฉลองสงล่านายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้รับ ผลกระทบจากการจริยภัยในครั้งนี้นะคะขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุก ตอนนี้รวมถึงปีนี้กันด้วยนะคะยังคงมีของที่มีคุณภาพอย่างที่ท่านนะคะ ถ้าหากท่านใดที่เป็นผู้สูงอายุนะคะหรือว่าถือถุงยังชีพไม่ รบกวนเจ้าหน้าที่นะคะช่วยดูแลผู้สูงอายุด้วยนะคะ นะคะแล้วก็กลับไปนั่งบนเก้าอี้ของท่านได้เลย ไพจิตรค่ะจากกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ
ท่านนายกอนุสรณ์นาคาใสนะคะก็ตำบลหาดท่าเสานะคะ มีความรู้สึกยินดีนะคะที่ท่านได้ให้เกียรตินะคะ เสา 122 ท่านนะคะ รวมกันทั้งหมดก็นะคะ โดยการนำของท่านกำนันสมเกียรตินะคะ แล้วก็ท่านกำนันสมใจทุกหมู่นะคะ ได้มาร่วมกัน ในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ทาง
วันนี้ยังลดไม่เยอะเลย 17.65 อยู่เลย ธรรมมูลเป็นตำบลหนึ่งที่หนักสุดเหมือนกันนะครับคนที่พื้นที่ข้างล่างนะครับ ที่ผ่านมาก็สู้กันนะดูนะครับมีท่านนายกลงพื้นที่ดูปศุสัตว์ประมงต่างๆนะครับให้รีบรายงานไป โดยประชุมของอำเภอครับ สู้ของ ชัยนาทนะครับขอบคุณมากครับท่าน
แต่ที่อำเภอสัพยา 8 จุดนะครับและเมื่อกี้ที่ตำบลชัยนาท แล้วก็มาที่นี่อย่างนี้มันทั้งจังหวัดนะครับทั้งจังหวัดชัยนาทเนี่ย ที่ทางอบจด้วยนะครับได้รับส่วนของอบจเองเนี่ย แล้วก็วัดสิงห์ นะครับแล้วก็หนองโมงเนินหาง นะครับที่ได้รับผลกระทบในเรื่อง
ไว้พื้นนะฮะหนักมากเลย ไหวไหมไหวไหมไหวไหมไม่ไหวเดี๋ยวให้ลูกหลานมา
สองแถวทางด้านหน้านะคะเจ้าหน้าที่กำนันผู้ใหญ่บ้านให้มาส่งถุงได้เลยนะคะ
ไว้พื้นไว้ หนักโอเคครับ
รับพรเลยค่ะ ให้ร่ำให้รวยถูกรางวัลที่หนึ่ง
เรียนเชิญนะคะท่าน
รับพร
อีกหนึ่งท่านค่ะ
ด้านนี้หนึ่งท่านท่านรองค่ะท่านรองนายกเชิญค่ะ
ลองแบงค์
พร้อมกันนะพร้อมยัง1 2 3เอาเลยหนักนะป้าไหวนะ อุ้มเลยอุ้มเลย
เลยค่ะลุกต่อแถวมาได้เลยนะคะ
รับ
เรียนเชิญเลยค่ะ ถ้าหากท่านใดถือเองไม่ได้นะคะแจ้งเจ้า ในถุงยังชีพนี้นะคะเป็น ข้าวสาร นี้นะคะจากกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ยกขานายกในพื้นที่กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกท่านนะคะ ท่านสจเอสจ
ขอบพระคุณนะคะท่าน นาทีมนตรีวัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทนะคะรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทนะคะในวันนี้นะคะขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านอีกครั้งค่ะ